ชุดนอนเกรดพรีเมียม ใส่นอนได้ ใส่เล่นได้ ขายง่าย กำไรดี สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้โค้ชบีอยู่โรงงานผลิตเสื้อผ้าชุดนอนนะครับผมนี่แบบนี้เลย สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ถ้าเกิดใครนะครับอยากจะมีแบรนด์ชุดนอนเป็นของตัวเองนะครับหรืออยากจะหาโรงงานผลิตชุดนอนโดยตรงโดยเฉพาะนะครับโค้ชบีแนะนำให้มาโรงงานนี้เลยนะครับตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่เมืองกวางเจาประเทศจีนนะครับเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าชุดนอนโดยเฉพาะเดี๋ยวโค้ชบีจะพาไปดูเบื้องหลังการผลิตนะครับว่าเขาผลิตกันยังไง ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่สนใจอยากจะผลิตชุดนอนนะครับแบรนด์ชุดนอนเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วอยากมากวางเจาแบบนี้นะครับแล้วมาไม่เป็นนะโค้ชบีมีพามาแบบนี้โรงงานแบบนี้ตรงๆกับคุณเลยนะครับถ้าสนใจนะครับอยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย ตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี สาม แบบแล้วนะครับผมคือ หนึ่ง มากวางโจวนะครับสองมาอี้อูนะครับและ สาม ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปทริปเดียวเลยผมและการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad เฟซบุ๊กนะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์